รีวิวนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบระบบน้ำนะครับ ของบ่อกุ้งนะครับ ว่าใช้งานได้ดีหรือบ่ดีนะครับผม ก็อันนี้เป็นระบบน้ำไหลวนกลับนะครับ เป็นน้ำหยดนะครับ อันนี้เพิ่งบ่อที่สองนะครับ ก็น้ำเริ่มหยดนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการเฮ็ดบ่อพักกุ้งฝอยนะครับ กุ้งฝอยหรือกุ้งเต้นเฮานะครับ เฮ็ดระบบน้ำวนกลับไหลตกแบบนี้นะครับ ปรึกษาได้นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง แปด ห้า ห้า เจ็ด เก้า นะครับหนุ่มกุ้งซิ่งอุดรนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบระบบออกระบบน้ำตก ไหลวนกลับนะครับ เพราะว่าซอยในการเพิ่มออกซิเจนให้กุ้งนะครับ เพราะว่าเราจำลองจำลองบ่อพักนะครับ ให้กับกุ้ง ผ่านไปด้วยดีนะครับ บ่อพร้อมที่จะลงกุ้งแล้วนะครับ แต่ก็ติดปัญหาช่วงนี้มรสุมนะครับ แล้วก็รถกุ้งก็ยังติดลมออกบ่ทันได้นะครับลูกค้าครับจอดเป็นยากวงนะครับก็ขอโทษขออภัยลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับกับพยายามที่จะไปหากุ้งให้อยู่ครับ แต่ว่าก็ติดปัญหาคือทางเละออกบ่ได้นะครับ รถไถเพิ่นก็บ่มาดึงให้หรอกครับ มันสิจมไปนำกันนะครับ เอาจั่งใดเดี๋ยวสิรีวิวตอนลงกุ้งให้ลูกค้าเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม